กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขับเคลื่อนภารกิจด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำภายใต้พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำพุทธศักราช 2561 และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยมุ่งเน้นการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยมีพันธกิจที่สำคัญ 5 ด้านดังนี้ พันธกิจที่ 1 การกำกับควบคุมอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรน้ำสาธารณะและพื้นที่ชุ่มน้ำโดยการสำรวจสถานภาพของแหล่งน้ำและจัดทำแผนการอนุรักษ์และฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองแหล่งน้ำธรรมชาติและพื้นที่ชุ่มน้ำการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างจิตสำนึกสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรและพื้นที่ชุ่มน้ำรวมถึงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ พันธกิจที่ 2 คือการพัฒนาฟื้นฟูปรับปรุงซ่อมแซมบริหารโครงการแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำกระจายน้ำระบายน้ำและเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการอุปโภคบริโภครวมถึงการบรรเทาปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง โดยได้มีการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดเช่นโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบกระจายน้ำสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำให้กับสัตว์ป่า สนับสนุนโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์รวมถึงการบำรุงรักษาแหล่งน้ำให้สามารถใช้อย่างมีประสิทธิภาพและนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากพันธกิจสำคัญของกรมทรัพยากรน้ำและในตอนต่อไปเราจะพาไปเจาะลึกพันธกิจที่เหลือที่จะช่วยขับเคลื่อนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำได้อย่างยั่งยืนค่ะ สนับสนุนโดยกรมทรัพยากรน้ำ